สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ กลับมาพบกับจ๋านะคะวันนี้จ๋าก็อยู่ในออฟฟิศของจ๋านะคะ คลิปวันนี้นะคะจ๋าจะมาตกแต่ง <laughs> ตกแต่งแล้วจ๋าจะมาตกแต่งนะคะ ในออฟฟิศทำงานของจ๋านะคะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจ๋าจะมาแบบเพิ่มลวดลายนะคะ ที่ฝาผนังนะคะ บริเวณฝั่งติดหน้าต่างตรงนี้นะ คือแบบอยากจะตกแต่งบริเวณนี้มาตั้งนานแล้วนะคะ ก็วันนี้แบบเรื่องงามยามดีนะคะเพื่อนอยากจะรู้นะคะว่าจ๋าจะมาตกแต่ง ยังไงนะคะ ก็รอติดตามชมกันนะคะ โอเค ทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มคลิปวิดีโอกันเลยนะคะ
โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวจ๋าจะเลื่อนโต๊ะทำงานนะคะ ไปไว้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพื่อจ๋าจะได้แบบมีเนื้อที่นะคะ บริเวณนี้นะคะ ที่จะตกแต่ง ผนังฝั่งหน้าต่างฝั่งนี้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงพวกกรอบรูปติดผนังด้วยนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะถอดออกนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่ม ไปตกแต่งผนังกันเลยนะคะ นี่ก็เป็นสติกเกอร์ลายดอกโบตั๋นนะคะ ทุกคนที่จ๋าจะใช้ตกแต่งผนังวันนี้นะคะ ซึ่งจ๋าซื้อมาจาก Amazon นะคะ ก็แพ็กเกจหนึ่งเนี่ยประมาณ 1,500 บาทนะคะ ในแพ็กเกจนะคะก็จะมีดอกโบตั๋นนะคะ 8 ดอก แล้วก็จะมีใบ อีก 13 ใบนะคะ ซึ่งแต่ละดอกเนี่ยก็จะมีขนาดนะคะ แตกต่างกันไปนะคะ ขนาดใหญ่เนี่ยก็จะประมาณ 70 คูณ 60 เซนติเมตรนะคะ ส่วนขนาดกลางก็ 67 คูณ 58 เซนติเมตรนะคะ ขนาดเล็กก็ 39 คูณ 35 เซนติเมตรนะคะ คือดอกขนาดใหญ่นะคะ คือแบบขนาดจัมโบ้เลยนะคะ แล้วก็ติดบนผนังนะคะ สีผนังก็เป็นสีอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เราชอบนะคะ แต่สำหรับจ๋านะคะจ๋าว่าสีผนังนะคะจ๋าชอบเป็นสีขาวหรือไม่ก็เป็นสีอ่อนๆดีกว่านะคะ เพราะว่าเวลาเราติดสติกเกอร์ลงไปนะคะ มันทำให้แบบลวดลายเนี่ยดูเด่นชัดและก็สวยงามนะคะ สติกเกอร์นี้นะคะ ทุกคนคือแบบมันสามารถที่จะติดได้บนพื้นผิวเรียบๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผนังเฟอร์นิเจอร์ หรือว่าจะเป็นประตูหน้าต่างกระจกนะคะ ยกเว้นแบบพื้นผิวขรุขระแบบฉาบปูนอะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะลอกออกได้นะคะ วิธีการติดนะคะ คือแบบมันง่ายมากทุกคนมันง่ายกว่าการติดวอลเปเปอร์อีกนะคะ ก็คือแบบแค่ลอกออกนะคะ แล้วก็ติดที่ผนังนะคะ แล้วก็รีดไล่ลมออกนะคะ ส่วนการ layout เนี่ยก็คือแบบจัดตำแหน่งยังไงก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ของจ๋าก็จะประมาณนี้นะคะ คือมันติดง่ายไม่กี่นาทีก็เสร็จแล้วนะคะ
Wake me up, I'm getting tired of sleeping. Think I've had enough. I've been gone, but haven't done much healing. It's pretty clear to me. Kinda strange how I can take a beating from my better self. It's like no one else even really scratches the surface. 'Cause nobody gets Nobody gets, nobody gets me. I'm looking for faith, looking for love in every direction. I'm looking for someone to show me the way when my map is torn up. Give me a light when my torch is blown out.
ตกลงจ๋าต้องสั่งสติกเกอร์มาติดเพิ่มนะคะ ก็เลยแบบไม่ได้เสร็จในวันนั้นนะคะ ก็ รอออเดอร์ 1-2 วันนะคะ กว่าจะได้ของนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าแบบจะมีสติกเกอร์พอนะคะ ติดบริเวณผนังฝั่งนี้นะคะ ก็ใช้เวลาแบบไม่กี่นาทีนะคะ คือมันแบบติดง่ายแล้วก็ไม่ยุ่งยากด้วยนะคะ ก็แบบแต่ว่ามันแต่งได้หลายๆห้องนะคะ ไม่ว่าจะแต่งเป็นห้องเด็กผู้หญิงก็ได้นะคะ เป็นห้องนั่งเล่นห้องนอนนะคะคือแบบมันดูจ๋าว่ามันดูเก๋แล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะ
Let me escape from my hideaway. I give up all of my little addictions, but I'm still stuck with some tough decisions, yeah. Now I'm up against the wall, and I'm looking for your attention. Wide awake and I'm just scared away for a better chance at a great romance, and I'm just not getting any braver. 'Cause nobody
ก็ตอนนี้นะคะจ๋าก็ติดสติกเกอร์เสร็จแล้วนะคะ ออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆว่าเป็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะสำหรับจ๋านี่คือแบบชอบแล้วก็ถูกใจมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้นะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยแสงไฟในห้องนะคะ ดูแตกต่างจากตอนที่จ๋าติดสติกเกอร์นะคะ ก็เพราะว่าจ๋าแบบเพิ่งเปลี่ยนหลอดไฟใหม่นะคะ ตอนที่จ๋าติดสติกเกอร์เนี่ยจ๋าใช้เป็นหลอดไฟ warm white นะคะ ก็จะเป็นแบบสีขาวอมเหลืองๆนะคะ ตอนนี้จ๋าเปลี่ยนเป็นแบบหลอดไฟ daylight นะคะ ก็จะเป็นแบบสีขาวอมฟ้านะคะ คือเป็นสีที่แบบใกล้เคียงกับแสงในเวลากลางวันนะคะ ก็เพื่อนๆชอบแบบไหนมากกว่ากันนะคะ warm white หรือว่า daylight นะคะ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ
Now let me escape from my hideaway. I give up all of my little addictions, but I'm still stuck with some tough decisions, yeah. Now I'm up against the wall, and I'm looking for your attention.
ก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจ๋าหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีไอเดียในการตกแต่งห้องนะคะ ก็เอามาแชร์กันได้นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยจ๋าต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปวิดีโอของจ๋านะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ให้ช่องของจ๋าด้วยนะคะ แล้วเราไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
I give up all of my little addictions, but I'm still stuck with some tough decisions, yeah. Now I'm up against the wall, and I'm looking for your attention. And I'm looking for your attention.